สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบสอง กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรม headtohead นะครับก็เช่นเคยนะครับ headtohead ของผมก็จะต้องมี Key Player นะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับเกริ่นให้สักนิดนึงนะครับว่ายังอยู่กับนักเตะทีมลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับก็เป็นกัปตันเฮนโดของทีมหงแดงนั่นเองนะครับก็เป็น Jordan henderson นั่นเองนะครับก็สำหรับการ์ดนี้นะครับก็ให้มาเป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า เลยนะครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม นั่นเองนะครับเป็นนักเตะจากทีมลิเวอร์พูลนะครับสัญชาติอังกฤษนั่นเองนะครับ boost ที่ให้มาในการ์ดนี้นะครับก็คือ boost การครองบอลนะครับก็มีเพิ่มความก้าวร้าวนะครับการประกบการ tackle แบบยืนนะครับแล้วก็การเล่นความเร็วนะครับแล้วก็มีการส่งลูกไกลนั่นเองนะครับเท้าที่ถนัดนะครับให้มาเป็นเท้าขวานะครับขวาห้าซ้ายสามนั่นเองนะครับ stamina นะครับอยู่ที่การที่เก้าช่องนะครับส่วน skill move นะครับใช้ได้สามดาวนั่นเองนะครับก็สาวกเลนเชนอย่างผมก็เสียดายนะครับน่าจะเป็นสักสี่ดาวนั่นเองนะครับ สำหรับราคานะปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับก็ขายกันอยู่แค่ หก เอ็ม ปลายๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะครับมาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับ stat นี้เป็น stat ที่ยังไม่ได้บวก boost นะครับก็ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับก็มีการเร่งความเร็วนะครับ acceleration นั่นเองนะครับก็คือ เก้าสิบ นะครับแล้วก็มี sprint speed นะครับก็ แปดสิบ นั่นเองนะครับในด้านของความเร็วนะครับแล้วก็การเลี้ยงลูกนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับการควบคุมบอลนะครับหนึ่งร้อยห้านะครับก็ความว่องไวก็ถือว่า เก้าสิบเก้า นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม นั่นเองนะครับเพราะว่ามีความเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีนั่นเองนะครับมาดูทางด้านของการจบสกอร์บ้างนะครับก็ทำประตูนะครับเก้าสิบสี่นะครับพลังยิงเก้าสิบห้าอยู่ในค่อนข้างอยู่ในระดับที่กลางๆนั่นเองนะครับยิงไกลนะครับเก้าสิบสี่นะครับคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ มีการส่งลูกใกล้นะครับหนึ่งร้อยสิบสามนะครับส่งบอลใกล้ดีนะครับส่งบอลไกลก็ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับวิสัยทัศน์การมองอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนั่นเองนะครับมาดูทางด้านของเกมรับนะครับก็มี tackle แบบยืนนะครับหนึ่งร้อยสี่แล้วก็มี slide tackle หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับก็มีลูกโหม่งด้วยนะครับเก้าสิบนะครับแล้วมีกระโดด jumping หนึ่งร้อยสองนั่นเองนะครับสำหรับส่วนสูงของนักเตะตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะครับ Attack Work Rate สูงเลยนะครับแล้วก็มี Defense Work Rate สูงเช่นกันนะครับก็ขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับผมชอบตรงนี้นั่นเองนะครับเป็น ซี เอ็ม ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงดีนั่นเองนะครับก็มี skill ที่ติดตัวมาเป็น skill ชิ่งด้วยส้นนะครับคุณสมบัติพิเศษมีด้วยกันหลายอย่างนะครับก็มีความเป็นผู้นำนะครับมีพยายามเตะ ลูกขวางสนามก่อนนะครับแล้วก็มีการส่งลูกไกลนะครับแล้วก็มีเล่นเพื่อทีมนั่นเองนะครับก็สำหรับ Jordan henderson นะครับกัปตันเฮนโดของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในการนี้จะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับไปดูกันใน rank กันนะครับไปครับ มาครับ ตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับสำหรับ line up ที่ผมใช้นะครับก็เป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ก็ยืนตรงกลางคู่กับเควินเดอะบอยโอ้โห เจอกับ line up ทีมผู้มาเยือนนะครับ เหลืองอลามทองอลามออกมาเลยนะครับ ก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถของเฮนโดในการ์ดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันท้ายคลิปนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าในความคิดเห็นของพี่เป็นยังไงนะครับ ก็ดูคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับ ตอนนี้มาดูเกมกันก่อนนะครับ จังหวะแรกของเฮนโดยังไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับ พาหนีมาได้ครับ open up space shot เป็นหนึ่งทีนะครับ เลี้ยงจี้ขึ้นมาโดนลุมสองจังหวะนี้ยังไงครับ ได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะครับ จังหวะนี้ ซานเนตินะครับจะทุ่มเลือกเป้ามาที่ใครดีนะครับ ระหว่างเฮนโดกับแมสซี่นะครับ ยังไงเอ่ยทุ่มมาไม่ดีครับจังหวะนี้เอายังได้อยู่แมสซี่จังหวะนี้ตวัดกลับมาไม่ดีนะครับเควินเดอะบอยหวดยาวออกมาเลยครับติดดิอาร์ตปาดออกมาจังหวะนี้ตีซอนไหลมาจังหวะนี้ที่ยังไงเอ่ยเฮนโดพาหนีมาก่อนจังหวะแรกที่จักยักอยู่ยังไงเอ่ยจะซัดหรือไหมไหลมาที่ซอนซอนยังไงซอนยังไงให้มาที่เอโตเอโตซัดลูกนี้อื้อหือชนเสาซ้ำดิครับเดอะบอยโอ้โหแล้วเรียบร้อยดีครับ หนึ่งศูนย์ เลยนะครับจังหวะนี้นะครับ ซ้ำลูกนี้เข้าไปนะครับสำหรับเควินเดอะบอยนั่นเองนะครับ โอ้ยิงได้แรงหนักเหลือเกินนะครับสำหรับลูกนี้นะครับ คืนนำแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูเกมกันต่อนะครับทีมผู้มาเยือนจะทำยังไงครับเบนเซม่าออกมาที่เควินเดอะบอย คืนกลับมาครับที่เบนเซม่าทางขวามีนะครับให้ไหมให้มาครับที่ซาร่าซาร่าเลี้ยงจี้ขึ้นมานี่เจอเฮนโดเฮนโดโอ้โหลงมาต่ำขนาดนี้เลยเฮนโดถือว่าโอเคนะครับผมชอบนะครับเพราะว่าขึ้นสุดลงสุดดีนั่นเองนะครับถ้าไปติดเทนสักหน่อยน่าจะเจ๋งนะครับสำหรับตัวนี้โยนมาจังหวะนี้ไงปัดออกมาได้สามลูกนี้ยังติดโอ้โหปีเตอร์เช็ค ลูกนี้เซฟเหลือเชื่อเลยนะครับ เสียเป็นลูกเตะมุมนะครับ มุมต่อเนื่องโยนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยมงโอ้โหแย่งกันนะครับลูกนี้ได้หรือเปล่า ยังเสียเตะมุมอยู่นะครับ โยนเข้ามาจังหวะนี้เฮนโดโอ้โหมงไม่ดีครับลูกนี้โดนวีดิกเข้าไปด้วยสูงสูงของวีดิกแกสูงกว่านะครับ ลูกนี้พลาดเลยนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้คืนได้ตีซ่อน ยังไงเอ่ยเปิดเกมขึ้นมาที่เอโต้ขึ้นมาที่เควินเดอะบอยเดอะบอยปาดคืนมาเอโต้จังหวะนี้ไหลต่อออกมาที่ซอนซอนให้มาแล้วที่เฮนโดเฮนโดปาดออกมาทางขวาที่แมสซี่จังหวะนี้ยึกยักอยู่จะโยนหรือจะส่งไหลมาเฮนเดอร์สันจังหวะนี้ขอซัดไปทีนึงโอ้โหและเรียบร้อยเลยครับ เป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับและเป็นกัปตันเฮนโดของเรานั่นเองนะครับ จังหวะนี้นะครับถึงจะยิงเบาไปสักนิดนึงนะครับผมว่าถ้าไปติดเทรนนะครับสักสิบห้าหรือยี่สิบเนี่ยผมว่าน่าจะยิงแรงขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยิงดีนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแล้วก็ขึ้นสุดลงสุดดีนะครับเสียอย่างเดียวเลยนะครับที่ผมไม่ ติก็คือ ด้านของ skill move สามดาวนั่นเองนะครับผมเล่นไม่ค่อยถนัดนั่นเองนะครับมาดูเกมกันต่อนะครับ เฮอร์นองเดสนะครับทุ่มเข้ามาเควินเดอะบอย เดอะบอยไหลเข้ามาเฮนโดจังหวะนี้ปาดมาไม่ดีแล้วจังหวะนี้โดนแซะโดนวินิซิอุสโรนัลโดยังไงโอ้โหพยายามจะตอกส้นครับไม่ลงนะครับจังหวะนี้ซานิติไหลมาที่เมสซี่เมสซี่พาหนีมาได้หนีฮอร์นองเดสมาได้ครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาโอ้โหมันวิ่งไวจังวะยังไงเอ่ยครับลูกนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง เมสซี่ทุ่มไกลมาเลยครับจังหวะนี้ติดวินิซิอุส เฮอร์นองเดสครับเข้ากลางมาน่าจะหมดเวลาไหมครับยังทันไหมวินิซิอุสเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงยังไม่เป่าด้วยกรรมการจะได้โยนหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงเอ่ยโยนเข้ามาจังหวะนี้เนต้ามงเคลียร์ออกมาได้ดูเบนดิอาร์ตมงเคลียร์ออกมาก่อนนะครับจังหวะนี้ไม่ได้ซ้ำแล้วนะครับ ก็นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับเฮนโดการ์ดนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าชอบดีนะครับมาดูเกมกันต่อนะครับเบนเซม่าออกมาที่ฟันไดครับออกมาที่โมดิกโมดิกมาที่เบนเซม่าตักยาวมาจังหวะนี้เป้าอยู่ที่ซาร่าไม่ถึงครับติดเฮอร์นองเดส คืนกลับมาจะได้สวนบ้างตีซอนยังไงเอ่ยมีไหมให้มาก่อน ติดขานิดนึงนะครับไม่งั้นหลุดแน่นะครับ เออน้องเดสนะครับจะทุ่มมาเลือกมาที่เดอะบอย เดอะบอยเข้ากลางมาตีซอนตีซอนไหลเข้ากลางมาที่จังหวะนี้ จังหวะนี้โดนโมดิกแซะไปแล้วนะครับ เบนเซม่าโรนัลโดจะสวนครับทีมผู้มาเยือนจะตีเสมอได้ไหมครับอยู่ที่โอ้โหพลิกมาสวยเลยจังหวะนี้ติดยังไงเอ่ยยังไปได้อยู่โรนัลโดเจอกับฟานไดเอายังไงดีครับโดนมาโยนเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหพักอกดีนะดีอาร์ตยังเคลียร์ออกมาได้นะครับ ตีปาดออกมาจะสวนบากเอโตตักมาจังหวะนี้ซอนไม่น่าทันแล้วครับลูกนี้ ทีมผู้มาเยือนตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับอยู่ที่วิดิก วินเดอะบอย โรนัลโดครับเบนเซม่าขวามีนะครับเติมมาแล้วครับไม่ไปหมุนมาตรงกลางที่เดอะบอยไหลทำชิ่งอยู่โรนัลโดออกมาสายสุดเลยยังไงเอ่ยที่ออโนโอ้โหลูกนี้ชาครับ โดนสานิติไปขโมยมาแล้วดีอาร์ตปาดมาเฮนโดเฮนโดไหลมาเอโตเอโตโดนฉกไหมจังหวะนี้เอายังได้อยู่จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมสวนได้แน่นอนจังหวะนี้ตีซอนตีซอนเจอกับซาร่ายังไงหมุนอยู่จังหวะนี้มีวิ่งทำทางมาหนึ่งปาดมาลูกนี้ติดครับ ใครได้เอ่ยนะโอ้ผมไม่ได้ด้วยนะครับ เสียเป็นลูกทุ่มอีกจังหวะนี้ออโนทุ่มเข้ากลางมาเลยครับเบนเซม่าทีมผู้มาเยือนจะตีเสมอจะเอาให้ได้ครับโรนัลโดตักมาตรงนี้ติดฟันได้ อยู่ที่ดีอาร์ครับปาดออกมาเอนโด เอนโดมองหาเพื่อนอยู่ยังไงเข้ากลางมาสวยเควินเดอะบอยเดอะบอยปาดมาเอโตจังหวะนี้ยังไงปาดออกมากว่าสุดเมสซี่ทันไหมโอ้เฮอร์นองเดสสไลด์ว่าวไปแล้วนะครับจังหวะนี้เอโตเลี้ยงจี้มามาประตูมีจะโยนไหมหรือยังไงปาดคืนกลับมาที่เฮนโดเฮนโดจะซัดอีกสักทีไหมโอ้โหยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ให้ไหมยังไงพาหนีมาก่อนจังหวะนี้พาทัวร์ไปหนึ่งรอบเอ้าหลุดมาหลุดมาจังหวะนี้ยังไงจะได้ซับหรือเปล่าโอ้โหมันเกะกะจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้ยิงด้วยครับจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับ หมดเวลาเลยนะครับก็ชนะไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักหนึ่งเกมนะครับสำหรับ Jordan henderson นั่นเองนะครับสำหรับ line up ก็ยังใช้เป็น line up เดิมนะครับห้า สอง สอง หนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถของเฮนโดในการ์ดนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปนั่นเองนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนนะครับ โอ้สำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับก็มาในชุดของเชลซีเลยนะครับน้ำน้ำเงินมาเลยนะครับ เริ่มเคลียร์ขึ้นมาอยู่ที่เดมเบเล่ยังไงเอ่ยให้มาครับตรงกลางที่เซียดอฟเล่นชิงกันอยู่กับเดมเบเล่ออกมาทางขวาครับที่โมดิกมาขวาสุดเลยครับมีมาเติมที่ฮาคิมี่คืนกลับมาที่โมดิกเข้ากลางมาจังหวะนี้ที่เฟส เฟสยังไงอ้าวโดนปั๊มโดนฉกมาได้เฮนโดทำสวยไหลมาจังหวะนี้แมสซี่มาแล้วนะครับ ใช่ตามช่องมาสวยเลยจังหวะนี้นะครับเฮนโดไปเอาคืนมาสวยจังหวะนี้พาหนีมาก่อนแมสซี่ยังไงหลบมาได้สองหลบมาได้สามซัดลูกนี้โอ้โหแต่หัววันเลยครับลูกนี้โดนเอโต้ลูกนี้ยิงเข้าไปนะครับ ยังโหดเลยนะครับเอโต้ของผมลูกนี้ ซัดนี่ลูกลูกพุ่งเป็นลูกไฟเลยนะครับ ลูกนี้แมสซี่ผิวจริงๆเลยนะครับ ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ยังไงเอ่ยโดนแต่หัววันแบบนี้ทีมผู้มาเยือนจะหัวร้อนหรือเปล่าอยู่ที่เอาให้มาไม่ดีอีกจังหวะนี้ซอนตัดได้เลี้ยงจี้ขึ้นมาหน้าประตูมีเอโต้รออยู่ยังไงให้ไหม วินเดอะบอยเดอะบอยปาดมาเอโต้จะสองไหมลูกนี้ยังไงยังไม่ได้ครับฟานไดสไลด์มาว่าวจังหวะนี้ยังไงเอ่ยมาคินยอสเอาคืนกลับมาได้เจ้ากันเซโลพาหนีมาเอาเล่นหน้าประตูแบบนี้เล่นเสียวเลยครับ กาซิยาสครับออกมาที่ฮาคิมี่ออกมาขวาสุดเลยครับมีเดมเบเล่มาที่โมดิกตรงกลางมีซ้ายมีขวามีให้ไหมยังไงจะให้ไปทางไหนเอ่ยเลี้ยงจี้ขึ้นมาก่อนจังหวะนี้ให้มาทางขวาที่เดมเบเล่เดมเบเล่ปาดคืนกลับมาที่โมดิกจังหวะนี้จะซัดครับยังไงไม่ทันเฮนโดไปเอาคืนกลับมาโอ้โหเกมรับก็ช่วยนะครับถือว่าเด็ดเลยนะครับ เกมลุกดีเกมรับดีนะครับขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับสำหรับ ซี เอ็ม ตัวนี้นะครับเฮนโดกัปตันของหงแดงเรานั่นเองนะครับแมสซี่พาวนมาจังหวะนี้เข้ากลางมาที่เอโต้เอโต้ยังไงยังไม่ให้ครับจังหวะนี้ออกมาทางซ้ายที่เฮอร์นองเดสมาที่ตีซอนตีซอนพาหนีได้ไหมเจอกับฮาคิมีเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้โยนเข้ามาหน้าประตูมีไม่ติด ไม่ติดคาซิยานนี่เป็นเรื่องนะครับ ได้เลยนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับ เฮนโดแกรออยู่แล้วนะครับ คาซิยาสมันดันไปติดซะหน่อยนะครับทีมผู้มาเยือนตีซอนปาดคืนกลับมาจังหวะนี้ไม่ดีติดยาสให้มาที่เฮนโดเฮนโดพาหนีมาได้เซียดอฟยังไงพาทัวร์ไปก่อนหนึ่งรอบครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับตรงกลางมีไหมให้ไม่ให้ยังไม่ให้พยายามจะไปเองครับลูกนี้ เสียเลยนะครับจังหวะนี้ตีซอนจะได้สวนบ้างอยู่ที่เฟสคืนกลับมาที่ตีซอนเข้ากลางมาจังหวะนี้หมดเวลาครึ่งแรกนะครับก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูสุดสวยของเอโต้นั่นเองนะครับ สำหรับเฮนโดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ มาดูกันต่อสำหรับในครึ่งหลังนะครับแมสซี่ หมุนวนมาหนึ่งรอบเฮนโดจังหวะนี้เกมนี้จะมีประตูไหมเฮนโดเดี๋ยวรอดูกันนะครับซานิติซานิติปาดคืนกลับมาจังหวะนี้แมสซี่ยังไงยกธงมาแล้วโอ้โหไม่ล้ำครับจังหวะนี้แมสซี่ปาดมาซานิติตรงกลางมีให้มาเควินเดอะบอยพาหมุนอยู่จังหวะนี้สายมีขวามีให้ไหมยังไงเอ่ยคืนกลับมาครับที่ซานิติซานิติคืนกลับมาเดอะบอยออกมาทางซ้ายครับที่ตีซอนตีซอนพาทัวร์ไปก่อนเลยฮาคิมี่ตรงกลางมีจะให้ไหมให้ เป็นไงล่ะครับเฮนเดอร์สันจังหวะโอ้โหนะเรียบร้อยดีครับ เจอกัปตันเฮนโดของเราเข้าไปนะครับจังหวะนี้ซัดด้วยขวาเลยนะครับ เป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับตีซอนหมุนมาก่อนแล้วปาดคืนกลับมาพาหมุนมาหนึ่งรอบนะครับแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับรองเท้าสีน้ำเงินด้วยนะครับกัปตันเฮนโดของเรา เป็น สองศูนย์ นะครับแล้วมีประตูจริงๆด้วยครับสำหรับเฮนโด จังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนจะทำยังไงครับโดนไปสองแล้วฮาคิมี่โอ้โหตอนนี้เล่นถ่ายบอลไปมาแล้วถอดใจแล้วหรือเปล่านะครับ ให้มาทางขวาโมดิกมาที่เดมเบเล่ปาดเข้าในมาเฟสเฟสมาที่ตอเลสตอเลสเห็นช่องจังหวะนี้คืนกลับมาที่โมดิกโมดิกคืนอืมไม่ดีครับ ติดฟานไดออกมา Jordanhenderson ครับพาบอลกระชากขึ้นมาจังหวะนี้แมสซี่วิ่งประคองมาแล้วยังไงให้ไหมให้มาที่แมสซี่โอ้โหมาเป็นแผงเลยทีมผมจะโยนไหมยังไงล็อกเงินหนึ่งจังหวะปาดมา อีกลูกไหมอื้อหือติดฟานได ไม่งั้นได้กดอีกลูกแน่นึงนะครับยังได้อยู่ครับที่สานิติปาดมายังไงปั๊มกันอยู่จังหวะนี้ บอลกระชอกออกมาอยู่ที่ฟานไดมาที่เควินเดอะบอยคืนกลับมาที่เฮนโดโอ้โหบุกยับเลยครับพาทัวร์มายังไงโดนลุมสองครับไม่มีจังหวะได้สับสักทีนะครับสำหรับเฮนโด จะเอาลูกที่สองให้ได้นะครับสำหรับเฮนโดฟานไดมงตั้งมายังไงลูกนี้จะเสียหรือเปล่ายังได้อยู่เนต้ามาที่ดีอาร์เอาปั๊มกันอยู่จังหวะนี้ยังเอากลับคืนกลับมาได้อยู่ที่เอโต้ออกมาที่แมสซี่แมสซี่พาหนีมาสวยเจ้ากันเซโลวิ่งทันหรือเปล่าจังหวะนี้หน้าประตูมีสองตัวยังไงไม่ให้ครับล็อกหนึ่งจังหวะ ยังไงปาดคืนไหมให้มาตรงกลางที่เควินเดอะบอยคืนกลับมาที่เฮนโดเฮนโดพาคึงอยู่จังหวะนี้จะซัดโอ้โหหลบมาได้หนึ่งแล้วยังไงเอ่ยไป มันติดฟานไดครับ ก็นี่ครับคือปัญหาของเรานะครับเป็นเล่น lane change ไม่ได้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป headtohead คลิปนี้นะครับ Key Player ของเราก็คือ Jordan Henderson นะครับหรือว่ากัปตันเฮนโดของเรานั่นเองนะครับก็มาวิเคราะห์ค่าความสามารถกันเลยนะครับสำหรับการ์ดนี้ที่เขาให้มานะครับโดยส่วนตัวเองเลยนะครับ เอาเป็นว่าเอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก่อนเลยนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากที่ผมเล่นนะครับคือผมเล่นเพียวๆเลยนะครับด้วย โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ boost นี่ก็มีอยู่แค่ สิบ เองนะครับไม่ได้ train boost เยอะด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้อัพตัว โอ วี อาร์ ด้วยนะครับไม่ได้อัพ train ด้วยนะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าอัพมาสัก สิบห้า ยี่สิบ ผมว่าจี๊ดจ๊าดกว่านี้แน่นอนนะครับโดยส่วนตัวเองเลยนะครับชอบนะครับเพราะว่าถือว่าความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ถึงกับช้านะครับก็กลางๆนั่นเองนะครับแล้วก็การยิงไกล การลูกยิงก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ และที่สำคัญก็คือเกมรับว่าถือโอเคนะครับ ลงขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับ ผมชอบตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าทั้งเกมรับเกมรุกถือว่าทำได้ดีนะครับ ส่งบอลใกล้ดีมากเลยนะครับ ตามช่องนี้เฮนโดทำได้สวยเลยนะครับ ถ้า train เข้ามาสักหน่อยนี่ผมว่าโอเคเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับสำหรับของเขานะครับ ก็คือ skill move ที่มันใช้ได้แค่ สาม ดาวนั่นเองนะครับ สาวก lane change ก็เล่นลำบากสักนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น สี่ ดาวนี่โอ้โหแจ๋วเลยนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีข้อเสียบางอย่างจากลูกกลางอากาศนะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยลูกโหม่งหรือเปล่านะครับ เพราะบางครั้งบางทีก็โหม่งไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับ แต่เป็น ซี เอ็ม ครับก็ไม่ค่อยได้เป็นศูนย์หน้าก็ไม่จำเป็นต้องต้องใช้ลูกโหม่งสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับถือว่ารวมๆแล้วนะครับ ส่วนตัวเองผมว่าผมชอบนะครับ ก็ใครที่อยากหา ซี เอ็ม ดีๆนะครับ ผมว่าแนะนำตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะยิงเบาไปสักนิดนึง แต่ว่าก็ติดเทรนอีกสักหน่อยก็คงจะโอเคนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ